หลายคนบอกว่าตื่นเช้าแล้วแต่ก็ยังลงไม่สำเร็จนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ www ม33 เรารักกันนะครับไม่เป็นไรครับมันมีเวลาถึง 7 มีนาท่านเลือกช่วงเวลาที่คาดว่าคนน่าจะใช้น้อยและท่านค่อยลงฮะ นี่ครับเปิดเว็บไซต์ www ม33เรารักกัน .com เสร็จปั๊บอยากให้ท่านอ่านตรงนี้ครับคุณสมบัติต้องไม่ถือบัตรคนจนต้องไม่ได้รับเราชนะต้องมีเงินฝากไม่ถึง 500,000 เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับจากนั้นเนี่ยให้ท่านกดลงทะเบียนครับลงทะเบียนเสร็จปั๊บอ่านรายละเอียดข้อมูลได้ชัดเจนแล้วท่านก็ ข้าพเจ้าได้อ่านและก็ยืนยันครับ จากนั้นก็จะให้ท่านกรอกตามข้อมูลหลายคนสงสัยชื่อกลางชื่อกลางไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับคำนำหน้าเป็นยังไงไม่ต้องนะฮะแล้วก็ใส่กรอกรายละเอียดเข้าไปนะครับ ทำตามขั้นตอนแค่นี้นะครับย้ำนะครับว่าถ้าลงไม่สำเร็จต้องรอช่วงคนน้อยๆแล้วลงนะครับถึง 7 มีนา